วันนี้ผมจะเล่น Minecraft Data Pack กับคอนเทนต์ไอเทม TikTok ที่กำลังเป็นกระแส มีทั้งปืน ไอเทมป้องกัน และไอเทมจิ๋ว ทุกอย่างเราสามารถ craft ได้หมด มันจะเป็นยังไง รับชมให้สนุกครับ นี่คือไอเทมชิ้นแรกนะครับน้องๆที่เป็นกระแสภายใน TikTok กันนั่นเองครับทุกคน อย่างแรกเลยครับน้องๆ เราต้องมี obsidian ทั้งหมด แปด ชิ้นกันนั่นเองครับน้องๆ แล้วก็ทำการวางคลุมไว้ในรูปแบบนี้ หลังจากนั้นน่ะก็ใช้ไฟแช็กกันนั่นเองอ่า Pocket Portal อ่ะทุกคน <laughs> ทำไมมันมาเป็นบล็อกอย่างนี้อ่ะทุกคน oh my god <laughs> ซึ่งความสามารถของมันนะครับทุกคนก็คือเหมือนกับประตูที่เราไปนรกเลยนั่นเองทุกคนแต่ว่าขนาดมันเนี่ยจะมีขนาดที่ย่อมย่อมขึ้นมาหน่อยนะครับทุกคนซึ่งขนาดมันเนี่ยใกล้ๆกับตัวอกของพี่วิกเลยนั่นเอง oh my god อะไรจะมาเร็วขนาดนั้นน่ะน้องชายโอ้ เราสามารถใช้งานมันได้แบบปกติเลยนั่นเองครับน้องๆอ่าเดี๋ยวเรากลับเข้าไปอีกรอบหนึ่งนี่เป็นไงทุกคน ซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแฮกมากๆเลยนะครับทุกคนภายใน TikTok กันนั่นเองครับน้องๆตัวถัดมาครับน้องๆถือว่าต้องใช้วัตถุดิบเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย ตัวแรกเลยนั่นคือเจ้าตัว button อันที่สองเนี่ยเป็นเจ้าตัว lightning ทุกคนอันที่สามเนี่ยเป็นใยและอันที่สี่นะครับทุกคนคือ iron ingot และอันที่ห้าเนี่ยเป็นเจ้าตัว cobblestone ทุกคนและอันที่หกอันที่เจ็ดเนี่ยก็เป็นเตียงนอนกันนั่นเองครับน้องๆอย่างแรกเลยครับทุกคนเราต้องทำการ craft เจ้าตัว bedrock เนี่ยซึ่งเป็นสูตรพิเศษของทาง map กันก่อนนั่นเองครับน้องๆโดยที่เราเนี่ยจะทำการวางเตียงนอนไว้ตรงกลางหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการวางเจ้าตัวบล็อก stone ในรูปแบบนี้อ่าได้ bedrock แล้วทุกคนแล้วก็วางไว้เหมือนเดิมเลยทุกคนแล้วก็ได้ bedrock บล็อกที่สองหลังจากนั้นครับน้องๆเราจะทำการวาง bedrock ไว้ในรูปแบบนี้แล้วก็ทำการวางเหล็กไว้ด้านซ้ายในรูปแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็เอาเจ้าตัว lightning เนี่ยวางไว้ตรงกลางใยวางไว้บนขวา แล้วก็เจ้าตัว button เนี่ยวางไว้บนซ้ายกันนั่นเองอ๋อมันมีชื่อว่า hacker gun กันนั่นเองครับน้องๆ <laughs> ซึ่งความสามารถมันเนี่ยพี่คิดว่าเป็นที่เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วแน่ๆเลยแต่ว่า <laughs> ทำไม texture มาดูโง่จังวะทุกคนอ่าเดี๋ยวเราลอง test สักหน่อยนึงกันดีกว่านะครับน้องๆสวัสดีแกะตัวน้อย พี่ขอเหล็กโอ้ oh my god ระเบิดแรงเกินน้องชายโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ แต่ว่าเราได้เนื้อนะครับน้องๆที่ทำการพร้อมปรุงเรียบร้อยแล้วก็พร้อมรับประทานเลยนั่นเองครับทุกคน ซึ่งอันนี้เนี่ยทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับน้องๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เป้าหมายไม่พุ่งชน โอ้ อะไรอ่ะทุกคนมันมีเอฟเฟกต์เพิ่มด้วยครับ โอ้โห อ๋อเราเข้าไปภายในรัศมีไงทุกคนเออเดี๋ยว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 ยิงอีกรอบหนึ่งได้ไหมโอ้รอบที่สามนี้นะครับน้องๆมันเป็นแมงมุมนะครับทุกคนที่อาบยาพิษกันนั่นเองครับน้องๆแล้วก็รอบสี่ล่ะทุกคนโอ้รอบสี่เป็น stun ทุกคนนี่แน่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  ทุกคนดูหน้าหมูดิครับไม่ใช่หน้าหมูสิทุกคนต้องเป็นหน้าวัวกันนั่นเองครับน้องๆนี่คือสี่นะทุกคนแล้วถ้าเกิดเป็นห้าล่ะทุกคน holy shit ห้านี่ถือว่าเป็นเลยที่จะโหดมากๆเลยนะครับน้องๆแล้วกันอันที่หกล่ะทุกคนโอ้ อันที่หกก็ได้อยู่นะทุกคนอุ้ยอันอันนี้เฮ้ยทำไมมัน stun อย่างเงี้ย holy shit ทุกคนมันบอกให้เราทำการรอ cooldown กันอีกแล้วนะครับน้องๆอ่าวนกลับมาที่เดิมเลยนี่ว่าทุกคนนี่อ่ะทุกคนนี่คือสิ่งที่เราต้องการนะครับน้องๆถือว่าเป็น hacker gun นะครับน้องๆที่น่าสนใจมากๆเลยทุกคน ว่าแต่ว่าเราจะจัดการกับแมงมุมพวกนี้ได้ยังไงทุกคนโอ้มันมาหาเราแล้วทุก น คิดถึงเราละสิน้องชายแต่ว่ามันจะไม่โจมตีเรานะครับน้องๆเพราะตอนนี้นะยังเป็นท้องฟ้าสว่างกันอยู่นั่นเองครับทุกคนตัวถัดมาครับน้องๆนั่นคือหมวกกระบองเพชรกันนั่นเองครับทุกคนซึ่งตัวนี้นะครับน้องๆมันมีความพิเศษตรงที่ว่าถ้าเกิดมีใครเนี่ยเข้ามาโจมตีเราใช่ไหมครับน้องๆไอ้เจ้าตัวหมวกนี้นะครับทุกคนมันจะทำการ protect เราเว้ยทุกคนอ่าเดี๋ยวเราลองใส่ดูดีกว่า ทุกคนดูหน้าผมดิครับน้องชายจริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวนะครับน้องๆแต่ไม่รู้กันทุกคนว่าทำไมเอฟเฟกต์มันถึงไม่เกิดขึ้นนะครับทุกคนถ้าเกิดสมมุติว่าผมลองตีได้ไหมอ่าโจมตีเราหน่อยโจมตีนี่ไงทุกคนพอเวลามันโจมตีเราปุ๊บนะครับทุกคนมันก็จะเกิด damage ด้วยนั่นเองว้า เดี๋ยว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 เออ give at p นะครับน้องๆเออมิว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 ก่อนเลยทุกคนเราต้องการนมแบบด่วนๆเลยนะครับน้องๆเพราะว่าเอฟเฟกต์เนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นที่โหดมากๆเลยครับทุกคนเอ้ยขออีกตัวนึงขออีกตัวนี่แน่เดี๋ยวก่อนนะนี่แน่นี่แน่โจมตีเหรอโจมตีเหรอนี่แน่โจมตีเหรอนี่แน่แล้วก็นี่แน่คือแบบว่าเรา คือแบบว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องทำการต่อสู้เลยนะครับน้องๆเพียงแค่นี้นะทุกคนมันก็จะโจมตีให้เราแล้วนั่นเองเอ้านี่ผมมาในพื้นที่เก่าอ่ะทุกคนซึ่งไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับน้องๆเราต้องมีเจ้าตัว note block นะครับทุกคนแล้วก็มีเจ้าตัวคุกกี้กันนั่นเองครับทุกคนเพียงแค่เราเนี่ยทำการวางเจ้าตัว note block ไปนะครับน้องๆหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเดินขึ้นไปยืนครับทุกคนแล้วก็ทำการกินเจ้าตัวคุกกี้กันนั่นเองอ๋อ เราจะกลายเป็นค้างคาวครับน้องชายซึ่งอันนี้ดูเหมือนกับว่าจะเป็นค้างคาวแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับน้องๆซึ่งไอตัวเนี้ยทุกคนมันมีชื่อนะเว้ยทุกคนและพี่จำได้ว่ามันน่าจะอยู่ภายในแมนชั่นนะทุกคนแต่ว่าพี่ลืมนะทุกคนมันคือตัวอะไรกันนั่นเองครับทุกคนเอาเป็นว่าเราเนี่ยจะทำการขึ้นรูปไปให้น้องๆได้ทำการดูแล้วกันครับน้องๆซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรอีกหนึ่งแบบนะครับน้องๆที่เป็นอะไรที่แปลกมากนะทุกคนคือแบบว่าเรากำลัง transform นะครับทุกคนเป็นไอ้ค้างคาวตัวนี้กันนั่นเองครับน้องๆเออจะหมดหลอดแล้วจะหมดหลอดแล้ว <laughs> บินลงมาแล้วครับน้องชายโอ้เอฟเฟกต์ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่นะครับน้องๆถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้อยู่บนเจ้าตัว note block นะครับทุกคนแล้วเวลาเรากินคุกกี้ไปแล้วเนี่ยเราจะไม่เกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้นเลยนั่นเองครับน้องๆเพียงแค่เราเนี่ยทำการยืนขึ้นบนเจ้าตัวโน้ตนะครับน้องๆแล้วทำการกินอีกหนึ่งครั้งนะครับทุกคนนี่มันก็จะกลายร่างเป็นในรูปแบบนี้แล้วนั่นเองครับน้องๆก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกดีนะครับน้องๆสำหรับเจ้าตัว Data Pack ตัวนี้กันนั่นเองครับน้องๆและน้องนะครับทุกคนชอบไอเทมชิ้นไหนภายในคลิปวิดีโอนี้สามารถทำการคอมเมนต์ไว้ข้างล่างใต้ description ได้เลยถ้าเกิดน้องชอบวิดีโอนี้อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับพีวิกด้วยบ๊ายบาย
My time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.